มา โอเคใช้ได้หมดเนาะใช้ได้หมดเนาะ loading เสร็จ ตอนแรกกะจะอัดเป็นคลิปนะตอนแรกที่ผมทำนะแต่ไม่เป็นไร ไลฟ์สดลองไลฟ์สดดูถ้าไลฟ์สดได้ก็เอาแค่นั้นเอง loading อยู่ละ รอ LIMBUS company ดีจริงๆ ขึ้นสักที เสียงเข้าไหมนะลองเช็คก่อนเสียงเกมมันเข้าไหมวะ เข้าอยู่เนาะน่าจะเข้าแหละมา เราจะมาเล่น แบบกันโอเคไหมเริ่มจาก drive มาขับรถ อยากลองด้านล่างอยู่แต่เอาด้านบนกันเอาด้านบนให้รอดกัน เดี๋ยวนะ ลองนางก่อน
모두에게 평등하게.
เอาแล้วไง
모두에게 평등하게.
길게 끌 거 없 어.
เอากูจะเดินทาง
바로 간다.
อ่ะ ไม่ลองไม่รู้อะ